สื่อเทพประทานพร เทวดาให้โชค องค์พระเมตตา นารายณ์แผงศร นารายณ์ตวาดหิมพานต์ แผงศรมาสู่ตัวท่าน คนลายมือกากบาทควรที่จะรู้จัก องค์นารายณ์แผงศรปางนี้เอาไว้นะครับ ดวงชะตาของท่านเป็นคนที่มีเซนส์แรง ควรที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครอง ท่านเตรียมตัวรับโชค ดวงชะตาท่านจะมุ่งเป้ามาตามดวงของท่านเลย โชคใหญ่จะมาตามกำหนดแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคเป็นมหาเศรษฐี นารายณ์ตวาดหิมพานต์แผงศร บ่งบอกได้เลยในตำรากล่าวไว้ว่า อานุภาพของศรของนารายณ์ ไว้กำราบภัยลีมูยักษ์อสูรทั้งหลาย เริ่มตั้งแต่ตัดหัวใจพญาขอน สังหารพญาทูต สังหารเท้าตีเสียน ดวงชะตาของท่าน ควรที่จะมีอานุภาพ ที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปกปักคุ้มครองท่าน ศรของพระนารายณ์เปรียบเสมือน ดังอาวุธที่สามารถปราบหมู่มารทั้งหลาย ภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำบันได รับรองแพ้ภัยไปหมดสิ้น ดวงชะตาของคนลายมือกากบาทจะมีเรื่องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพันนี้ แต่ว่าตรงศรตรงนี้แหละครับ บุญกุศลเก่า ท่านอาจจะมีอาวุธติดตัวตามมาก็เป็นไปได้ อาวุธเก่าจะมุ่งมั่น มุ่งหน้าและมุ่งเป้า มาตามดวงของท่าน โชคใหญ่กำลังจะตามมากำหนด ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์เป็นมหาเศรษฐีได้เลย ดวงชะตาของท่านใครบอกว่าจะไม่เปิดจะไม่เฮงจะไม่รวยจะไม่ปัง หมอซันกล้าพูดเลยโชคใหญ่กำลังจะตามมา เพราะท่านถึงวัยกลางคนยังครับ แผงศรนารายณ์ตวาดหิมพานต์พบโชค เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหมือนมี เทพยดาคอยมาเปิดดวงให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นอย่าลืมแผ่บุญให้กับเทพยดาประจำตัวของท่าน มาแล้วครับ เรามาแผ่บุญให้กับเทวดาประจำตัวกัน ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักคุ้มครองท่านทั้งหลายที่ติดตามหมอซันและดูช่องนี้อยู่นะครับ อิทังเมบุญญะตลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอให้ผลบุญนี้ ให้แก่ เทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าที่คอยปกปักคุ้มครองข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ และเมตตา มอบพลังให้แก่ข้าพเจ้าปกปักคุ้มครองรักษาให้ข้าพเจ้าโชคมุ่งเป้ามาตามดวงของข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองโชคใหญ่กำลังมาตามกำหนดแล้ว อีกไม่นานนี้ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย ดวงชะตาจะพลิกผันคนลายมือกากบาทเป็นคนเลือดร้อนในบางคราวย้ำก่อนนะครับในบางคราวเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ถ้าใครดีกับเขาแล้วคนนี้ก็เราก็จะดีกลับด้วยเต็มที่แต่ถ้าเขาร้ายมา ท่านจะร้ายกลับเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอาวุธของท่านคือพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของท่าน ท่านควรที่จะดึงพลังหลุดออกมา ก็คือจะต้องกราบไหว้องค์เทพให้เทพประทานพร เปิดพลังแก่ตัวท่านฝ่ามือของท่านจะพบกับพลังอะไรบางอย่างท่านอาจจะซื้อเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างรวดเร็วเวลาจะมีโชคเข้ามาอาจจะมีสื่ออะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าขนลุก ขนพองรู้สึกตาสว่างรู้สึกแช่มชื่นหัวเราะยิ้มแย้มทั้งวัน เป็นไปได้อย่างมาก ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค ต้องมีองค์พระหรือองค์นารายณ์ตวาดมหินพานแผงสอนพบติดตัวไว้จะดีมากๆโชคใหญ่จะเข้ามาตามท่านเอง ดวงชะตาของท่านควรดูเป็นไปตามลายมือของท่าน ด้านซ้ายคืออดีตด้านขวาคืออนาคตปัจจุบันนี้ ท่านควรดูอดีตก่อนว่าดวงชะตาเส้นชีวิตของท่านเป็นอย่างไร ดวงชะตาเส้นสมองของท่านเป็นอย่างไรเส้นหัวใจเป็นอย่างไร จะพลิกผันหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวชะตาของท่าน จะบ่งบอกอย่างเดียวว่าเป็นลายมือกากบาทอย่างเดียวตรงกลางหัวใจคงเป็นไปไม่ได้ ดูจากโดยรวมบ่งบอกได้เลยโชคใหญ่จะตามเข้ามาตามกำหนด แต่ถ้ามีองค์เทพมาหนุนนำท่านแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี ดวงจะเปิดรุ่งโรจน์ประสมเร็จ แช่มชื่นเป็นที่สุดคนเราไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปรียว ท่านจะทำอะไรรู้สึกว่าติดขัดไปหมดเลยถ้าท่านเป็นคนคนเดียวไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีเทพคอยคุ้มครอง ควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ทำจิตให้มั่นแผ่บุญให้แก่องค์เทพประจำตัวของท่าน และพบเครื่องรางของขลังที่ดีที่มีครูบาอาจารย์ปลูกเสกมีพุทธคุณสูง และดวงชะตาไม่เปิดให้มันรู้ไป ไม่เฮงให้มันรู้ไปเพราะว่าคนกากบาทเป็นคนมีจิตใจตั้งมั่นแต่ว่าจะเก่งอย่างเดียวไม่พอจะต้องเฮงจะต้องรวยจะต้องปังด้วย ทำอะไรจะราบรื่นมีผู้ใหญ่เมตตาหนุนนำ มีเพศตรงข้ามคอยมาสนับสนุนตัวท่าน อย่างนี้เขาเรียกว่าสุดยอดชาย สุดยอดหญิง The One ทำอะไรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จ อย่าทำอะไรเล่นๆกับชีวิต ดวงชะตาคุณอยู่ในเกณฑ์ลักษณะนี้ ถ้าวันไหนคุณเล่นๆกับชีวิต ชีวิตก็จะดวงชะตาก็จะปล่อยมาให้คุณแบบเล่นๆ แล้วมันจะรวยแล้วจะเฮง จะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าท่านกลับกัน ถ้าท่านปล่อยไปตามดวงชะตาที่สิ่งที่ท่านจะเกิดขึ้น แล้วท่านหนุนดวงชะตาเข้าไปอีก จะเกิดอะไรขึ้นครับ กากบาทตรงกลางฝ่ามือ หนุนดวงชะตา มีเทพคอยปกปักคุ้มครอง มีอาวุธศรนารายณ์ ท่านจะรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี เตรียมตัวเฮงๆรวยๆๆต่อจากนี้ไป โชคใหญ่จะมุ่งเป้าเข้ามาสู่ท่านโดยที่ท่านโดยไม่ตั้งตัว เพศตรงข้ามจะหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จ ผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดู ชีวิตจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่าง เคยเจอไหมครับว่าคนคนนี้รู้สึกว่าตัวเองดวงดีสุดๆ ทำอะไรก็จะราบรื่นเปิดดวงชะตานั่นเอง มีวัตถุมงคลดีๆจะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง มีวิชาดีๆจะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ครูบาอาจารย์ว่าอย่างใดอย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งอวดรู้ แล้วท่านจะได้ทราบเพราะคนลายมือกากบาทบ่งบอกได้เลยว่าเป็นคนค่อนข้างรู้เยอะ แล้วจะบอกความรู้สึกบอกความรู้ตัวเองออกไป ยังไม่ทันรับฟังจากครูบาอาจารย์ก็รีบพูดออกไปว่าฉันรู้ฉันรู้ฉันเห็น ฉันเป็นอย่างนี้ฉันปฏิบัติได้ฉันทำได้ แล้วจะได้วิชาใหม่ๆเข้ามาไหมครับ หมอท่านบอกเลยว่าท่านจะต้องฝึกอะไรใหม่ๆแล้วจะต้องเสริมดวงชะตาให้มันเปิด เคยดูในหนังจีนไหมครับเขาเรียกว่าจี้จุดหยินโต๊ะให้มันเปิด นะครับถ้าคุณปลดล็อกจุดนี้แล้วดวงชะตาคุณจะพุ่งเป็นพิเศษ คุณมีของดีพกติดตัวมาในอดีตชาติอยู่แล้วแต่คุณกลับไม่ทำให้มันเป็นไปได้ด้วยดี คุณกลับปล่อยเฉยแล้วก็คิดว่าน้ำเต็มแก้วต่อไปอย่าทำแบบนั้น ปล่อยวางเปลี่ยนพลิกดวงชะตาแล้วดวงชะตาคุณจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค โชคมุ่งเป้ามาทางดวงคุณแล้วเตรียมตัวรับทรัพย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ